สวัสดีครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาดูมาชมก็ขอความกรุณานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย เพราะว่าการพยากรณ์ก็เป็นการพูดถึงดวงในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะมีความผิดพลาดก็เป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคต่างๆ ตลอดจนแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาและโอกาสดีๆด้วยมีอะไรบ้างมาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ก็เข้ามาดูว่าดวงของท่านเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหา อุปสรรคต่างๆ ตลอดจนแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาและโอกาสดีๆด้วยมีอะไรบ้างมาดูกันได้เลยนะครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ วันนี้ท่านมีความรู้ความสามารถที่จะทำอะไรได้ได้หลายอย่างนะครับ คือสามารถที่จะ แนะนำคนอื่นสามารถที่จะคิดริเริ่มสร้างสรรค์ทำการทำงานนะครับ ความคิดสุดยอดนะครับ อะไรต่างๆ ความรู้ความสามารถนั้นเต็มที่นะครับ วันนี้เพียงแต่ว่าท่านจะลงมือทำหรือไม่ทำนะครับ วันนี้มีเหตุการณ์ได้หลายอย่างเกิดขึ้นมา อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงาน หรือว่าอาจจะมีการได้มา หรือว่าการสูญเสียไปกับอะไรบางอย่างด้วยนะครับ รายละเอียดของท่านมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับสำหรับใบที่หนึ่งนะครับเป็นเมจิเชียนนะครับ คือความรู้ความสามารถ วันนี้ชาววันอาทิตย์มีความรู้มีความคิดริเริ่มมีการสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ ท่านสามารถที่จะทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จการงานเดินหน้าต่อไปแบบมีความมั่นคง การสื่อสารการให้ความรู้กับคนอื่น การติดต่อกับผู้คนจะสามารถทำให้ท่านมีการงานที่ดีมากๆขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับ ส่วนเรื่องของการเงินวันนี้ท่านสามารถหารายได้ได้เยอะนะครับ จะมีรายรับเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมานะครับ เป็นใบที่สองนะครับ เป็นเรื่องของการเงินสองเหรียญนะครับ สองเหรียญคือทุน คือการหมุนเงิน คือการที่จะร่วมหุ้นร่วมกิจการกับคนอื่นกับเพื่อนฝูง หรือว่าใครเข้ามาในจังหวะนี้พอดีนะครับ จะเป็นลักษณะของการหมุนเงิน การสร้างโอกาสทางการเงิน การได้มา การจ่ายไป การที่จะวางแผนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการเงินจะขึ้นอยู่ในวงหมุนวงเงินที่มันหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆนะครับ ท่านได้มาจ่ายไปไม่ได้เก็บเท่าไหร่นักในช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมานะครับเป็น อันเดสนะครับเรื่องของการพลัดพรากความสูญเสียการได้มาและการเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไปนะครับชาววันอาทิตย์มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับท่านที่ทำงานนะครับเกี่ยวกับความเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้คนนะครับงานช่วงนี้มีเยอะนะครับเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นคนดูแลคนไข้ จะมีงานหนักขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือคนอื่นนะครับเป็นการสร้างอานิสงส์แก่ตัวเองด้วยนะครับท่านมีโอกาสที่จะมีงานเยอะๆในช่วงนี้ด้วยนะครับต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของโชคลาภวาสนาและโอกาสดีๆของชาววันอาทิตย์มีอะไรบ้างนะครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านนะครับโชคลาภมีนะครับเพียงแต่ว่าท่านจะสนใจหรือไม่ท่านจะคิดจะทำตามสิ่งที่ท่านอยากจะทำหรือไม่นะครับเพราะว่าพื้นฐานของดวงของท่านวันนี้คือเมจิเชียนคือนักมายากลคนที่มีความรู้ความสามารถเพียงแต่ว่าท่านคิดได้แต่ท่านไม่ลงมือทำท่านรู้ว่าจะมีการเงินเข้ามาได้อย่างไรเพียงแต่ว่าท่านไม่ทำนะครับอันนี้เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลเป็นเรื่องของแต่ละคนที่คิดแล้วแต่ไม่ลงมือทำมันก็ไม่สามารถที่จะเกิดอะไรขึ้นมาได้นะครับ สรุปนะครับดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงความรู้ความสามารถดวงของความก้าวหน้าความมั่นคงเดินหน้าต่อไปได้นะครับท่านยังมีโอกาสดีๆที่จะทำการทำงานท่านมีความคิดได้เริ่มสร้างสรรค์ท่านสามารถหาการเงินได้เยอะๆในวันนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับเรื่องของการงานคนที่ทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอื่นตามโรงพยาบาลนะครับเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นคนดูแลคนไข้งานในช่วงเวลานี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเงินได้มาจ่ายไปนะครับโชคลาภอยู่ที่การตัดสินใจของท่านเองด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมานะครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ก็เข้ามาดูนะครับว่าดวงของท่านเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคต่างๆตลอดจนแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาและโอกาสดีๆด้วยนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้ดวงดีดวงเฮงนะครับวันนี้นอกจากเก่งแล้วยังมีดวงดีมากๆนะครับจะพลิกสถานการณ์ต่างๆให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเรามาดูรายละเอียดต่างๆของคนที่เกิดในวันจันทร์ว่ามีอะไรบ้างนะครับประการที่หนึ่งนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับขุมทรัพย์กงล้อมหาสมบัติสิ่งดีๆที่รอคอยอยู่นะครับโอกาสโอกาสของความร่ำรวยโอกาสของการเปลี่ยนแปลงสถานะวิกฤตต่างๆให้เป็นโอกาสทองนะครับท่านสามารถที่จะได้รับในช่วงเวลานี้นะครับคือมีโชคมีลาภมีวาสนามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะครับใครที่รอคอยการงานท่านก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นงานและประสบผลสำเร็จใครที่ รอคอยเรื่องของการเงินนะครับรายรับรายได้ดีมากนะครับทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับอันนี้เป็นเรื่องของดวงชะตาของแต่ละคนด้วยนะครับแต่ละคนแม้ว่าเราจะเกิดในวันเดียวกันอาจจะมีโชคมีลาภที่แตกต่างกันไปก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหนุนส่งมานะครับเรื่องบุญเรื่องวาสนาเรื่องอานิสงส์อะไรส่วนต่างๆที่จะเป็นปัจจัยแยกแยะด้วยนะครับประการต่อมานะครับเป็นเรื่องของอัศวินเหรียญนะครับการเงินเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ชาววันจันทร์ยังมีเรื่องของงานกับเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับคนที่ทำงานประจำท่านมีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงคนที่รอคอยการเงินอยู่จะมีโอกาสได้รับเงินมาในช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมานะครับเป็นเรื่องของความสำเร็จความก้าวหน้านะครับเป็นเรื่องของสี่ไม้เท้านะครับสี่ไม้เท้าคือเรื่องของการงานนะครับที่จะเริ่มต้นขึ้นมาสำหรับคนที่เป็นงานประจำทำงานอยู่นะครับก็จะมีโอกาสได้รับตำแหน่งได้เพิ่มเงินเดือนได้อะไรที่เติมเต็มเข้ามาตลอดเวลาในช่วงเวลานี้นะครับอนาคตของท่านก็จะมีความมั่นคงต่อไปคนที่รอคอยเกี่ยวกับความรักนะครับมีโอกาสที่จะสมหวังเรื่องของความรักในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาสำหรับชาววันจันทร์นะครับมีอะไรที่จะชัดเจนขึ้นมาเป็นแนวทางแนะนำหรือไม่นะครับนอกเหนือจากคำว่าดวงที่ดีอยู่แล้วโชคที่ดีอยู่แล้วนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับยังเป็นเรื่องของการเงินอยู่นะครับการที่ท่านจะมีโชคมีลาภขึ้นอยู่กับเพื่อนฝูงด้วยขึ้นอยู่กับญาติมิตรขึ้นอยู่กับคนที่แนะนำงานเข้ามาตลอดเวลานะครับในช่วงเวลานี้นะครับงานไหลมาเทมาการเงินก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับโชคลาภมีมาตลอดนะครับสรุปนะครับดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงดีมากๆนะครับดวงของท่านจะเปลี่ยนแปลงสถานะเปลี่ยนแปลงวิกฤตเป็นโอกาสทองเปลี่ยนความยากจนให้เป็นความร่ำรวยได้นะครับเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นงานเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมานะครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคารก็มาดูนะครับว่าดวงของท่านเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคต่างๆตลอดจนแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาและโอกาสดีๆด้วยนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้งานดีงานรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงขยับขยายมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับและก็การเงินก็จะดีตามไปด้วยนะครับเรามาดูรายละเอียดของดวงคนที่เกิดในวันอังคารว่ามีอะไรบ้างครับสำหรับใบที่หนึ่งนะครับเป็นอัศวินไม้เท้านะครับเรื่องของความก้าวหน้าสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับวันนี้ท่านมีโอกาสที่จะได้เดินทางเดินทางไปทำงานใหม่รับตำแหน่งใหม่บางคนก็จะมีแผนงานมีคำสั่งมามีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงให้ชาววันอังคารได้ทำหน้าที่ใหม่ๆนะครับบางคนก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้หรือไม่นะครับคน ที่รอคอยอยู่นะครับท่านก็มีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยนะครับเสาร์อาทิตย์ต้องเดินทางเพื่อที่จะไปทำงานไปจัดการงานเพื่อที่ให้ท่านมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับประการต่อมานะครับเป็นเรื่องของแปดไม้เท้านะครับสำหรับท่านที่เป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองนะครับวันนี้ก็ยังมีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับที่ท่านจะขยายงานสร้างโอกาสใหม่ๆนะครับปรับปรุงสาขาต่อเติมนู่นนี่นั่นขึ้นมานะครับเป็นการเพิ่มเติมหางานที่มันมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นขยายโอกาสเพิ่มขึ้นมีรายรับอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเรื่องของงานของเงินก็จะตามมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับประการต่อมานะครับเป็นเรื่องของหนึ่งเด็กถือเหรียญนะครับเรื่องของรายรับการเงินด้วยนะครับวันนี้ท่านมีส่วนที่จะมีรายได้จากลูกน้องจากพนักงานคนที่เป็นพนักงานจะส่งเสริมให้ท่านมีรายรับเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับหรือไม่ท่านก็อาจจะเชื่อมโยงถึงลูกถึงหลานคนที่ยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับบางทีท่านมีความจำเป็นจะต้องจ่ายเงินนะครับเพื่อค่าเล่าเรียนเพื่อการดูแลลูกหลานของท่านก็เป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านมีความมั่นคงในส่วนนี้มีงานที่ดีมีการเงินที่ดีอยู่นะครับเป็นการสร้างอนาคตของลูกของหลานด้วยไม่เป็นไรนะครับเดินหน้าต่อไปแล้วท่านก็จะประสบผลสำเร็จด้วยนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับชาววันอังคารมีแนวโน้มที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับระหว่างการทำงานการที่ไปไหนมาไหนท่านอาจจะเจอคนรักเจอคนที่พร้อมที่จะมีความรักต่อกันก็เป็นไปได้นะครับต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของโชคลาภวาสนาได้โอกาสดีๆของชาววันอังคารมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันได้เลยนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับสิ่งดีๆนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับพรนะครับเหมือนกับว่ามีพรจากผู้หลักผู้ใหญ่พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุญกุศลส่งเสริมให้ชาววันอังคารนะครับได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับสิ่งที่ท่านรอคอยมีแนวโน้มที่จะเป็นจริงขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับพอถึงเวลาคับขันจังหวะที่มันมีอุปสรรคอะไรต่างๆก็ยังได้รับการช่วยเหลือที่ดีด้วยนะครับสรุปนะครับดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของการงานโดดเด่นมากๆนะครับท่านจะเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงการทำงานนะครับมีการได้รับตำแหน่งใหม่ด้วยคนที่ทำธุรกิจของตัวเองก็จะสร้างโอกาสขยายงานและก็จะมีรายรับเป็นกอบเป็นกำเข้ามาในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับส่วนคนที่กำลังรอคอยปรารถนาอะไรดีๆนะครับท่านจะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ท่านรอคอยนะครับ ต่อมานะครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธก็มาดูนะครับว่าดวงของท่านเป็นอย่างไรบ้างงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคต่างๆตลอดจนแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาได้โอกาสดีๆด้วยเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้ท่านที่เจอปัญหาท่านที่ยัง สะสางเรื่องอะไรบางอย่างไม่เสร็จนะครับท่านมีโอกาสดีมากๆที่จะได้รับการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องของความรักนะครับรายละเอียดต่างๆของชาววันพุธมาดูกันได้นะครับสำหรับใบที่หนึ่งนะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับวันนี้ความรู้สึกดีๆโอกาสดีๆนะครับจิตใจของท่านนะครับจะเชื่อมโยงอยู่กับลูกกับหลานคนที่เรียนหนังสือคนที่ทำงานคนที่เริ่มต้นนะครับชีวิตใหม่ท่านมีโอกาสที่ดีที่จะได้รับทราบข่าวดีหรือว่าส่งเสริมให้ลูกหลานหรือว่าคนที่ท่านรักคนที่ท่านห่วงใยนะครับเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงต่อไปในอนาคตด้วยนะครับประการต่อมานะครับเป็นแปด เป็นแปดถ้วยนะครับแปดถ้วยคือโอกาสดีสำหรับชาววันพุธนะครับในการที่ท่านจะก้าวพ้นจากจุดตกต่ำจุดที่มันล้มเหลวอะไรที่ไม่ดีในช่วงเวลาที่เป็นอยู่ในวันนี้หรือว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินหรือเรื่องของความรักรวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับถ้าเผื่อว่าท่านกำลังเจอปัญหาอยู่โอกาสที่ท่านจะได้รับในสิ่งที่ดีๆปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่มันผิดพลาดแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปแบบมีความมั่นคงคือเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินหรือเรื่องของความรักนะครับทุกอย่างมีแนวโน้มมีโอกาสดีมากที่ท่านจะได้รับการแก้ไขแล้วก็จะดีขึ้นนะครับประการต่อมานะครับเป็นเรื่องของหก ถ้วยนะครับหกถ้วยคือบรรยากาศดีๆสำหรับสิ่งที่ ย้อนกลับมาอีกนะครับอาจจะเป็นเรื่องราวของมิตรภาพความรักนะครับที่เป็นอดีตไปแล้ววันนี้นะครับย้อนกลับมาเป็นความรู้สึกใหม่ๆสิ่งที่ดีเหมือนกับว่าอดีตที่มันผิดพลาดก็สามารถที่จะแก้ไขได้ในช่วงเวลานี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการงานนะครับถ้าเผื่อว่าบางท่านมีงานที่มันไม่มั่นคงงานที่มันล้มเหลวนะครับวันนี้สามารถแก้ตัวได้นะครับทำแล้วก็แก้ไขปรับปรุงแล้วจะดีขึ้นนะครับวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสนะครับให้การเงินให้สิ่งของมีค่าได้รับของฝากของที่ระลึกที่ดีๆที่มีค่าด้วยนะครับสำหรับเรื่องของความรักนะครับวันนี้ชาววันพุธมีโอกาสเจอคนรักเก่านะครับที่ไม่ได้เจอกันนานหรือไม่อาจจะมีมิตรภาพเก่าๆย้อนกลับมาในวันนี้ด้วยก็ได้นะครับหรือไม่นะครับท่านอาจจะเจอคนรักที่มีอายุมากกว่ากันหลายๆปีก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชาววันพุธมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันได้เลยครับ สำหรับชาววันพุธนะครับเป็นหนึ่งเหรียญนะครับเรื่องของการเงินนะครับวันนี้โชคอยู่ที่รายรับรายได้นะครับท่านมีโอกาสดีที่ท่านจะได้หยิบเงินจับเงินนะครับมีโอกาสดีมีโอกาสสูงนะครับสำหรับเรื่องของรายรับรายได้การเงินดีนะครับสรุปนะครับดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้มีโอกาสดีที่ท่านจะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ทุกอย่างที่มันล้มเหลวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินหรือเรื่องของความรักนะครับรวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับใครที่มีปัญหาอยู่จะได้รับการดูแลแก้ไขแล้วจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสก็มาดูนะครับว่าดวงของท่านเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคต่างๆตลอดจนแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาได้โอกาสดีๆด้วยนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับภาพรวมของท่านนะครับการงานการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างให้แก้ไขหรือว่าให้ท่านต้องรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับอันนี้เป็นเรื่องของจิตใจด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆเรามาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับใบที่หนึ่งนะครับเป็นราชินีดาบนะครับเรื่องของการตัดสินใจแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆสำหรับท่านนะครับวันนี้อาจจะเป็นสุภาพสตรีด้วยก็เป็นไปได้นะครับท่านอาจจะเจอปัญหาบางอย่างเรื่องของครอบครัวเรื่องของความรู้สึกเรื่องของปัญหาที่มันวนเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับท่านต้องตัดสินใจว่าจะเดินหน้าต่อไปหรือว่าจะหยุดหรือว่าจะกลับลำเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นมานะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นมาแก้ไขด้วยสติจะเป็นการดีที่สุดนะครับประการต่อมานะครับเป็นเรื่องของห้าถ้วยด้วยนะครับก็คืออารมณ์ความรู้สึกด้วยนั่นแหละนะครับเพราะว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องหม่นหมองหัวใจเรื่องของการรอคอยไม่สมหวังเรื่องของสิ่งที่ต้องการแล้วไม่ได้รับในสิ่งที่ท่านรอคอยนะครับเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของคนรักด้วยความรักด้วยนะครับอาจจะมีข้อเปรียบเทียบบางสิ่งบางอย่างทำให้จิตใจของท่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักก็เป็นไปได้นะครับประการต่อมานะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับก็ยังเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอยู่นะครับวันนี้ภาพรวมของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับงานดีนะครับยังมีปัจจัยสี่ยังมีทรัพย์สินยังมีเงินทองยังมีความก้าวหน้ามั่นคงในหน้าที่ของการงานนะครับส่วนนี้ดีมากๆนะครับคนอื่นมองเข้ามาด้วยสายตาจะเห็นสิ่งที่ท่านมีความสง่ามีโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับแต่ว่าภายในจิตใจของท่านนะครับท่านกำลังรอคอยท่านกำลังขาดท่านกำลังเจอปัญหาบางอย่างอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับอยู่ในช่วงของการรอคอยหรือไม่ก็ต้องตัดสินใจในการที่จะแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของความรักคนรักบางทีอาจจะไม่อยู่ด้วยกันในเวลานี้นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของโชคลาภโอกาสดีๆของชาววันพฤหัสบดีมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับอยู่ในช่วงของการตัดสินนะครับเรื่องว่าจะทำอย่างไรจะลงมือทำอย่างไรจะจัดการปัญหาอย่างไรโชคลาภอยู่ที่การตัดสินใจของท่านด้วยนะครับโอกาสดีๆนะครับในการที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดให้กลายเป็นความถูกต้องนะครับยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยแนะนำคอยให้โอกาสอยู่นะครับท่านยังมีโชคมีแนวทางที่ดีของชีวิตอยู่อย่างน้อยที่สุดวันนี้นะครับสิ่งที่ท่านรอคอยก็คือความยุติธรรมความเที่ยงธรรมท่านจะได้รับโอกาสนั้นนะครับ สรุปนะครับดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีการตัดสินใจปัญหาบางอย่างนะบางอย่างนะครับข้อกรณีพิพาทความไม่เข้าใจกันหรืออะไรขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องของความรักด้วยนะครับการงานการเงินของท่านยังดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าท่านกำลังชั่งใจตัดสินใจรอคอยปัญหาที่จะให้มันคลี่คลายในบางสิ่งบางอย่างนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ต่อมานะครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ก็เข้ามาดูนะครับว่าดวงของท่านเป็นอย่างไรบ้างงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคต่างๆตลอดจนแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาและโอกาสดีๆด้วยเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้งานเยอะงานมากนะครับยังทำงานอยู่นะครับแม้ว่าจะเป็นวันศุกร์ควรที่จะสบายๆแต่ว่างานไหลเข้ามาเทเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับอาจจะต้องสะสางอาจจะต้องแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างที่เข้ามาในช่วงวันนี้นะครับรอคอยการเปลี่ยนแปลงนะครับมีสิ่งใหม่ๆรออยู่ข้างหน้าโอกาสที่ท่านจะสมหวังโอกาสที่ท่านจะได้รับความสำเร็จมีอยู่นะครับรายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวันศุกร์มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับใบที่หนึ่งนะครับเป็นเก้าไม้เท้านะครับคือเรื่องของการงานนะครับวันนี้ชาววันศุกร์งานหลวงงานลาดงานสารพัดอย่างเข้ามาให้สะสางให้แก้ไขมีปัญหาหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับเพราะฉะนั้นงานจึงเยอะมากๆนะครับก็ดูแลแก้ไขนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ตามมาอย่าทำงานจนลืมดูแลสุขภาพนะครับวันนี้งานเยอะนะครับพักผ่อนบ้างก็ได้นะครับประการต่อมานะครับเป็นพระราชาดาบนะครับการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆของชาววันศุกร์นะครับยังมีแนวทางทิศทางดีๆนะครับท่านอาจจะเจอคำสั่งรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีต่อท่านเท่าไหร่ผู้ใหญ่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเห็นค่าของเราก็เป็นไปได้นะครับก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความรู้ความสามารถจะเป็นการดีที่สุดนะครับประการต่อมานะครับเป็น The Star นะครับดวงดาวนะครับการก้าวพ้นจากปัญหาทีละอย่างทีละข้อแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับจะเป็นทางออกของชาววันศุกร์ในช่วงนี้นะครับไม่ว่าปัญหานั้นจะหนักขนาดไหนก็ตามนะครับใจเย็นๆอดทนรอคอยค่อยแก้แล้วค่อยจะผ่านพ้นไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานคนที่เจอปัญหาเรื่องงานอยู่นะครับรอสักนิดหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับแก้ไขปรับปรุงแล้วจะดีขึ้นนะครับการเงินใครที่รอคอยการเงินอยู่ในช่วงนี้นะครับมีโอกาสแนวโน้มดีที่ท่านจะได้รับความสำเร็จความสมหวังนะครับแบบค่อยเป็นค่อยไปแบบน้ำซึมบ่อทรายนะครับเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะครับคนที่กำลังรอคอยความรักมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักนะครับแต่ว่าช้าหน่อยหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชาววันศุกร์มีอะไรบ้างเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น Temperance นะครับก็ไม่ต่างจาก Star ดวงดาวนะครับค่อยเปลี่ยนค่อยแปลงค่อยปรับปรุงแก้ไขแล้วท่านก็จะได้รับความสมหวังนะครับแบบมาช้าๆนะครับก็ยังดีกว่าไม่มานะครับโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆนะครับจะมีเข้ามานะครับแต่ว่า ไม่ทันใจท่านสำหรับคนที่ใจร้อนนะครับช่วงนี้ขอให้ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ สรุปนะครับดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับดวงของการงานวันนี้งานเยอะงานราชงานหลวงงานอะไรเสริมเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเป็นภาระเป็นพันธะทำให้เกิดความยุ่งยากลำบากใจต้องแก้ไขปัญหาบางทีอาจจะเจอปัญหาผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเราก็เป็นไปได้นะครับอดทนรอคอยการเปลี่ยนแปลงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับโชคลาภวาสนาอยู่ที่อนาคตอันใกล้ๆนะครับรอคอยแล้วจะได้รับผลในสิ่งที่ท่านปรารถนานะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมานะครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ก็มาดูนะครับว่าดวงของท่านเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคต่างๆตลอดจนแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาได้โอกาสดีๆด้วยนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยนะครับ สำหรับชาววัน เสาร์นะครับวันนี้ดวงดีมากๆนะครับงานเงินความรักสดใสแจ่มใสสมหวังทุกอย่างทุกประการนะครับนอกจากนั้นนะครับท่านสุภาพสตรียังมีโอกาสได้แสดงบทบาทมีความเป็นผู้นำอย่างเต็มที่ในช่วงวันนี้นะครับเรามาดูรายละเอียดของดวงท่านว่าเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับใบที่หนึ่งนะครับเป็นไพ่ของจักรพรรดินีนะครับคือความสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยมีโอกาสต่างๆอะไรก็ตามที่ท่านรอคอยแล้วก็จะได้รับในสิ่งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานวันนี้งานโดดเด่นงานมีความมั่นคงงานก้าวหน้านะครับติดต่อการค้าขายการลงมือทำอะไรท่านจะประสบผลสำเร็จนะครับเรื่องของการเงินวันนี้รายรับดีมากๆนะครับยกระดับตัวเองนะครับมีเข้ามาการเงินหมุนเวียนการเงินสะพัดนะครับกระเป๋าเต็มในวันนี้กระเป๋าเต็มเต็มที่เลยนะครับเรื่องของความรักวันนี้สดใสมากนะครับคนที่รอคอยความรักมีแนวโน้มที่จะสมหวังมีแนวโน้มที่จะเจอคนรักแล้วก็อาจจะมีการแต่งงานกันก็เป็นไปได้นะครับประการต่อมานะครับเรามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสิบถ้วยคือความสำเร็จความสมหวังตามที่รอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรอคอยสิ่งใดก็ตามท่านวันนี้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับเรื่องงานเงินความรักนะครับอาจจะมีงานเลี้ยงด้วยนะครับก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของการจัดระเบียบเรื่องของการดูแลตัวเองด้วยนะครับในท่ามกลางคนเยอะๆนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ท่านอาจจะอยู่ในสังคมในในในจังหวะนั้นก็ก็เป็นไปได้นะครับก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับประการต่อมานะครับเป็นเรื่องของความเข้มแข็งนะครับวันนี้มีความคิดความรู้ความสามารถพร้อมที่จะจัดการพร้อมที่สะสางไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับงานเดินงานมั่นคงงานก้าวหน้ามีปัญหาขึ้นมาท่านสามารถแก้ไขได้นะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับวันนี้สวมบทบาทของความเป็นผู้นำด้วยนะครับมีศักยภาพมีความรู้ความสามารถพร้อมที่จะพัฒนาองค์กรบริหารกิจการต่างๆดูแลบ้านเรือนดูแลครอบครัวด้วยความรู้ความสามารถแบบเต็มที่นะครับพี่น้องที่เป็น สุภาพสตรีนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของโชคลาภวาสนาและโอกาสดีๆของชาววันเสาร์นะครับมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับยังเพิ่มเติมเข้ามาคือส่วนที่ดีนะครับเป็นพระราชาเหรียญนะครับเอามีเงินมีทองมีความสมบูรณ์มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยโอกาสดีๆแบบนี้หาไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นักนะครับนอกจากดวงของท่านเป็นจักรพรรดินีนะครับดวงเสริมคือพระราชาที่มีเงินมีทองเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นดวงของท่านคือโชคคือลาภคือวาสนาได้โอกาสดีๆคือความสำเร็จความมั่นคงนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับสรุปนะครับดวงของชาววันเสาร์ดวงดีมีความมั่นคงงานดีเงินดีนะครับความรักสุดยอดสมหวังนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันเกิดนะครับดูกันสั้นๆนะครับไม่ได้พูดมากเท่าไหร่นักนะครับก็เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์สำหรับท่านที่ชอบคำพยากรณ์นะครับก็ขอให้เลือกเอานะครับในสิ่งดีที่สุดสำหรับท่านนะครับนำไปปรับใช้กับชีวิตของท่านนะครับดูเป็นไกด์ไลน์นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับวันนี้หมอฮักก็ขอจบคำพยากรณ์ไว้เพียงแค่นี้นะครับขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์เป็นวันอาทิตย์นะครับก็ขอให้พักผ่อนนะครับด้วยความสุขนะครับอยู่กับครอบครัวนะครับดูแลตัวเองให้ผ่านพ้นจากปัญหาและอุปสรรคทุกๆอย่างนะครับวันนี้หมอฮักขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ